ระหว่างวันที่ 24-26 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมกรีนพิก เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กันยา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน 8 คน เข้าร่วมในโครงการพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและเพื่ออาชีพระยะที่ 1 ซึ่งจัดโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยภายหลังเสร็จสิ้นโครงการผู้เข้าร่วมโครงการจะสามารถพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ อีกทั้งยังเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของชาติด้านการยกระดับ และการพัฒนาภาษาอังกฤษ โดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาครู อาจารย์ผู้สอนภาษาอังกฤษ ให้เป็นครูมืออาชีพทางด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่มีประสิทธิภาพ และยังเป็นการยกระดับความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ ในการประกอบอาชีพ และยกระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของประชาชนในทุกระดับ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ศศิลักษณ์รอดโพทอง และอาจารย์วันวิสาปั้นคุ้ม รองผู้อำนวยการศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม